จิตวิทยานะครับในการครองใจคนมีอีโก้ให้รักคุณแบบไม่รู้ตัวครับ คือสร้างสถานการณ์ความเสี่ยงครับในความสัมพันธ์ครับกฎข้อที่ 2 คือการมีภาษากายครับที่อบอุ่นครับ มันมีงานวิจัยอธิบายว่าเมื่อไรก็ตามครับที่คุณมีการโอบกอด มีการโอบไหล่คือมันหลั่งสารเคมีแห่งความผูกพันออกมาครับ3ครับมันจะเป็นเทคนิคการ mirroring ครับงานวิจัยอธิบายว่าเวลาที่เรา mirror นะครับหรือว่าเป็นกระจกสะท้อนของอีกฝ่าย อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน 4ครับคือการปล่อยให้เขาคิดถึงคุณบ้างครับ สาเหตุหนึ่งนะครับที่คนหมดรักเกิดจากการที่คุณเอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับชีวิตของเขา หรือตามติดชีวิตของเขามากจนเกินไปจนอีกฝ่ายไม่มีเวลาคิดถึงคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ